อ๋อได้แล้ว นี่มือปราบของเรานี่นะครับนี่
แบบนี้
ได้ไหม
ต่ออู้เอ้
อ๋อ
อู้ช่างจากหมดเลย มันคือสั่นเทวะ มันคือสั่นเทวะฮะ
ตอนนี้
ถ่ายแล้วฮะ
ก็ไทยก็หนีละไล่ตัวฮะเนี่ย ใช้กล้องมาผมเชียวฮะ
<laughs>
เปิดกล้องเงินใช้จ้างหมอกล้องก็อ่ะ
อืม เขินเนี่ยเขินเนี่ย
เหมือนเราเพื่อนเนาะตัวหล่อเปิดกล้องมาก็รอ
อืม
เปิดตั้งจากกล้องเยอะ หลายหลายหลายจอติดจัง
ดูครับ
ร้อนเลย
เอา
ดำร้อยตัวน้อยวันนึงตัวน้อยวันนึงตัวผัว
อ๋อรัวจิคีเนี่ยดู จังผอมมาห้า
ก็จะก็จะเจ้ารัวไป
กูที่บุกรั่ว
เอา เอาเฮ้ย
จอมือ
ตอนนี้
จอมืออาชีพลงไปให้
กูต่อลายกูที่ผู
เออโอเคตอนนี้คือ
มืออาชีพขึ้นมาเดี๋ยวมือสมันเล่งลงไป
อ่า เออ นี่คือ เดี๋ยวให้มือ มือสมัครเล่นลงไปดิ
โอ้โหแบบยิสเลจูหูก็
มือสมัครเล่นจะจะลงถึงอะถึง
นี่ถึงอยู่
ข้างล่างแล้ว
หนึ่งเมตรนี่ถึงอยู่
<laughs>
สองสามเมตรนี่ไม่รู้ดิหนึ่งเมตรยังไงก็ต้องลงได้อยู่นะ
โอ้เบาเบาเพื่อนเบาเบา
ไม่แน่ไปอาจจะเจอตัวใหญ่นะ
อืม ตอนนี้ กำลังหาปลาอยู่ครับ
เรียบร้อยครับผม
โอ้ได้แล้วโอ้ย
มาแล้ว
ไปสิบโล
สามโลได้อยู่ครับตัวนี้โอ้โห
แรก
โอ้ฝาป้องตัวหัว
โอ้โหคำงับคำงับเลย โอ้โห นี่เซียนเซียนโอ้โห
ไม่ปาล์มแล้วครับวันนี้
บอกก็เลย
ตัวใหญ่แบบนี้
เออ
หลัง
อืม
สาม
เนี่ย
สามโล
ท่านนิดเอา เอามาเลยอ่า จับไว้แน่ๆนะ แน่ๆนะโอ
โอ้เจ้าชุนว่าก็ตัวกัน
้ สามโลได้แน่นอน
ฉันนี่จะกัดอยู่ปอบนี่มันเลย
โอ้โห นี่
ตัวนี้นั่นแหละตัวที่ไม่ยอมกัดเหยื่อครับตัวนี้
อืม
หลุดตัวนี้มันหลุดของกูไปหลายครั้งแล้ว
มันมัน
อืม
Thế là cũng lê lê tổ chủ play á thế là
มันไม่ กัดเหยื่อมันจะเอาลูกดอก
chủ chủ ờ múa thế là nè
หนูด้วย
ไหน
หนู
lê nó
ถ้าดำไปเจอมันจะตกใจไหมเราจะตกใจไหมมือไม่
อ่า ตกใจดิ ตกใจดิ ดำสักขนาดนี้ อืมนี่
ตัวจุกันดีวะ
โอ้โห
ตัวอะไร
อืม
โลกตัวให้มา
นี่จะตกใจ ลงน้ำได้ปลาเอามาเซลฟี่กัน
อืม วัดถูกโคตรใหญ่ ตรงนี้ อืม
ปล่อยมือ
มีสะบัดเล่นลงไปดูดิ
เออ เอาไป
ก็ปะอาวิดีโอเหรอ